สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับวันนี้อยู่กับแอป เอ่อ GWM นะครับตัวนี้เนี่ยผมก็มาแลกคะแนนนะตอนแรกผมนึกว่ามันไม่มีของในร้านค้านะครับแต่ว่าในตัวแอปมันแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่าให้คะแนนมันจะหมดนะหมดอายุ ภายใน เก้าสิบ วันประมาณนี้คะแนนผมมี สามหมื่น ผมก็เออเลยเข้าไปดูร้านค้า ผมโหลดมาสองแอปนะครับแต่ว่ามันก็ใช้ได้ทั้งสองอันนะครับก็เป็นแอปเดียวกันแหละ นะก็จะเป็นตัวนี้นะครับเนี่ยเราสามารถคลิกตรงนี้ได้นะครับก็คือจะเป็น มาร้านค้าตรงนี้นะครับคลิกมาปุ๊บ มันจะมีคลิกเพื่อเข้าสู่ร้านค้านะครับจะเป็น GWM Point More นะครับจะประมาณนี้ อ่ะซึ่งผมก็ทำการแลกไปนะครับเนี่ยมันก็มีของให้เลือกเยอะนะครับ สองพันเก้าร้อย คะแนน อ่าเป็นพวกกาต้มน้ำนะครับอันนี้ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะ อาจจะเป็นกล่องพับแล้วก็พวกเก้าอี้ต่างๆนะครับมีพวก เตาไอน้ำนะครับ เครื่องดูดฝุ่นพัดลมนะครับก็จะเป็นพวกนี้ มาดูของที่ผมแลกไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึง ตะกร้า เดี๋ยวนะ อ๋อ เอ่ออยู่ไหนวันนี้ที่ผมแลก ไปดู สินค้าอ่ะก็อยู่ตรงนี้นะครับที่ผมแลกไปนะครับมีพัดลมนะครับ อันนี้เนี่ยหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนนะครับแต่ว่ามันมีค่าค่าส่งนะ ค่าส่งใช้หนึ่งไอ้สองพันคะแนนนะครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับ อ่าก็จะมี เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นพัดลมนะจะเป็นพัดลมใหญ่นะสิบแปดนิ้วนะครับ อืมแล้วก็มีค่าขนส่งใช้สองพันคะแนนเลยนะ แต่ถ้าเป็นพวกนาฬิกาพวกเอ่อ สมาร์ทวอทช์นะครับตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ จะไม่มีค่าส่งนะ อ่ะจะมีแค่ตัวของพัดลมนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็นนาฬิกานาฬิกาอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ มานาฬิกาอยู่ตรงนี้นะครับเป็น อาจะส่งสำเร็จ อันนี้รอของมาส่งนะครับอืม คำสั่งจะส่งสำเร็จ ก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้เนี่ยไม่มี ค่าใช้จ่ายค่าส่งนะครับแต่ว่าใช้คะแนนอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย คะแนนนะครับ อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทำไมไม่มีรูปขึ้นเดี๋ยวดูติดตาม อ่ะก็จะประมาณนี้สินค้าออกจากร้านค้าแล้วโอเค เหลือแค่อีก อ่ามีจะเป็นพวกสมาร์ทวอทช์นะครับนาฬิกากำลังจะมาส่งละเหลือแค่ อ่าพัดลมนะครับจะเป็นประมาณนี้ นี่ใช้คะแนนนะครับเราไม่ได้ ใช้เงินแลกนะครับเราไม่ได้ซื้อ แต่ว่ามันก็แปลกนะพอผม แลกเมื่อคืนนะครับดูนะ อันนี้ก็คือเมื่อคืนนะครับตอนตีสองนะครับตีสองสี่นาทีนะครับ มันก็มีตอนเช้ามาก็มีข้อความขึ้นมานะ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ คำสั่งซื้อสมบูรณ์นะครับ ราคา เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ค่าจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง อันนี้นี่งงเลย เดี๋ยวนะ อันนี้เนี่ยเราใช้คะแนนนะครับ แต่ว่าเหมือน เหมือนในพวกนี้มันมันรู้จังเลยว่าเราสั่งอะไรไม่สั่งอะไร แต่ว่าตอนนี้เราสั่งฟรีนะครับ อืม ก็เลยงงเหมือนกัน แต่ว่ามันเอาข้อมูลเรามาจากไหนวะเนี่ย อืม แต่ว่าของที่ผมสั่งไปนะครับ ก็คือ เฉลี่ย สิบ คะแนนประมาณบาทหนึ่งนะครับ พัดลมเนี่ยประมาณ พันสี่ พันห้า นะ เพราะผมเคย เคยสั่งของแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ย ก็ไม่รู้มันขึ้นประวัตินะ คือผม ผมเคยได้ของนะ ได้กระเป๋า ใช้คะแนนอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ว่าของราคาเนี่ยก็คือ หก หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ไม่ได้ถูกนะ อืม ก็ประมาณนี้ อ่ะ มาดูของนะครับ มันมีให้เลือกทั้งหมดนะครับ มีพวก อ่า แบรนด์เดย์นะครับ พวกอาหารอะไรพวกนี้ มันจะแยกเป็นหมวดเป็นหมวดไป อืม เครื่องดื่มนะครับ อาจจะเป็นของ เอ่อ สตาร์บัคนะครับ เป็น e-voucher นะครับ ก็จะประมาณนี้ มีไลฟ์สไตล์ ก็จะเป็นนี้นะครับ สุขภาพนะครับ อืม มีพวกประกันนะครับ แล้วก็แฟชั่น อันนี้จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ หม้อหุงข้าวเช่า หกพันเก้าร้อย คะแนนนะครับ แฟชั่น เป่าก็ค่อนข้างแพงอยู่นะ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย คะแนนเนี่ย เอ่อ ราคาน่าจะอยู่ที่ หกพัน น่าจะ เจ็ดแปดพัน ขึ้นอ่ะ อันนี้เนี่ยก็ สามพัน ประมาณนี้นะ โอ้โห ถ้าผมเอาคะแนนทั้งหมดมาแลกกระเป๋าได้ เพราะผมมี สามหมื่น <laughs> ได้กระเป๋าได้ใบเดียว ก็ค่อนข้างอันนี้ ผมก็เลยแลกเออพวกพัดลมอะไรดีกว่า ก็ประมาณนี้นะ มีกล้องนะครับ มือถือก็มีนะ นี่เป็นกล้องวงจรปิดนะครับ นะ กีฬานะครับ พวกเอ่อ พวก อ่า พวกแคมปิ้งนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เต็นท์ เป็นประมาณพันกว่าบาทนะครับ พวกนี้ ความงามนะครับ จะประมาณนี้ มือถือ นาฬิกาแล้วก็มือถือ เดี๋ยวนะ นาฬิกาตัวนี้ อืม อ๋อ ก็ตอนแรกผมว่าจะเอาตัวนี้แหละ แต่ว่าดูไปดูมามันเป็นไงเนี่ย เอ่อ เหมือนสมาร์ทวอทช์ผมก็เลยเอาตัว ห้าพัน คะแนนนะครับ ผมก็เลยเอาอีกตัวนึง เพราะว่านาฬิกามันเป็นอีกตัวเนี่ย ผมก็เลยเอาตัวนี้แทน อืม แต่มันก็มีเหมือนกันนะครับ มี สิบสาม ภาษาใช้เวลา สอง ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ส่วนอีกอันนึงผมเป็นนาฬิกานะครับ นาฬิกานะ ก็แลกเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้เก้า เก้าพันเก้าร้อยคะแนน ราคาผมว่าน่าจะเป็นถ้าคิดเป็นเงินน่าจะประมาณพันกว่าบาทนะ อืม เดี๋ยวรอดูราคาเนี่ยเดี๋ยวผมมา หาอัพให้ดูนะครับ เพราะว่ารอบก่อนที่ผมเคยสั่งได้นะครับ ก็คือน่าจะประมาณสามปีที่แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมี อ่าบิลมาด้วยนะครับ ก็คือใบราคาโชว์มาด้วยนะครับแล้วมีประกงประกัน มีนาฬิกาหนึ่งนะครับ สายชาร์จหนึ่ง คู่มือหนึ่งนะครับ แล้วก็มีจะเป็นสินค้ารับประกันสองปีนะครับ ก็จะประมาณนี้ โหมด standby นะครับ อืม อ่ะก็รอดูจะได้ของ เพิ่งสั่งไปนะครับ แต่ว่าเขาก็ขึ้นส่งแล้ว ส่วนการได้รับคะแนนนะครับ แต่ก่อนเนี่ยมันได้คะแนนค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าตอนนี้มันได้ค่อนข้าง ได้น้อยนะครับ อ่า quest นะครับ ก็จะมีการแชร์สองครั้งนะครับ ครั้งละหนึ่งคะแนนนะครับ ได้ได้สองคะแนนนะครับ แล้วก็จะเป็นการ กดไลค์นะครับ คือการแลกไลค์กันนะครับ จะได้ อ่ายี่สิบคะแนนนะครับ ต่อหนึ่งหนึ่งไลค์ก็หนึ่งหนึ่งคะแนนนะครับจะเป็นประมาณนี้ ส่วนวิธีการ แลกคะแนนกันนะครับ แล้วก็ไปคอมเมนต์นะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ กดไปนะครับหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ ก็แลกคะแนนกันไปนะครับ ผมก็บอกว่าแลกแลกคะแนนยี่สิบคะแนนพร้อมกดคืนนะก็มีคนมากดก็เราก็ไปกดให้เขานะครับ กดยังไงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปในคอมเมนต์เนี่ยเราก็เข้าไป เราก็ไปกดขออนุญาตขึ้นรูปนะครับ เราก็ไปกดไปยี่สิบนะครับยี่สิบอัน ก็เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการนะครับ อันนี้เนี่ยผมเคยโพสต์ ปีที่แล้วนะ น่าจะเลยปีที่แล้วเนี่ย อืม แต่ก่อนมันมันแลกได้ทีละหนึ่งร้อยนะครับ ได้วันละหนึ่งร้อยนะ แล้วก็กดแชร์ อ่าครั้งละยี่สิบนะครับ ได้ไปสี่สิบแล้วก็เช็คอิน เช็คอินหกสิบวันขึ้นไปน่าจะได้ห้าวันละห้าสิบคะแนนประมาณนี้ แต่ก่อนได้เยอะอยู่นะ ก็ได้วันละประมาณร้อยเก้าสิบคะแนนนะครับแต่ก่อนนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ได้ ยี่สิบสองคะแนนนะครับ แล้วก็สะสมไป ก็จะประมาณนี้ เราก็มาสามารถมาดูล่าสุดนะครับ จะเป็นคอมเมนต์นะครับ เราสามารถแลกกันได้ตรงนี้นะครับเนี่ย เราก็ไปคอมเมนต์นะครับ คือเราไปคอมเมนต์อ่า อ่าบอกว่าแลกให้เขามาตอบกันนะ หรือว่าเขาบอกว่าเริ่มเราเข้าไปกดครับ บางทีเขาไปกดกับคนอื่นก่อนปุ๊บ เราไปกดปุ๊บเราอาจจะได้เสียฟรีนะครับ อืม ก็จะประมาณนี้ มาดูคำสั่งซื้อนิดนึงนะครับ สินค้า นี่ถ้าผมจำไม่ผิดผมเคย เคยซื้อเอ้ยเคยแลกคะแนนนะ สินค้า ที่มันอยู่ใน บริการ ของรางวัลผมเคยได้นะ แล้วผมก็เคยเปิดให้ดูแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ อืม เชิญเพื่อนลิงก์อ่ะอยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้ชวนเพื่อนโหลดแอป มันไม่มีขึ้นข้างหน้านี้นะ การเชิญ รับนะอ่ะก็จะเป็นตัวนี้นะครับ การเชิญอันนี้ชวนนะครับ อ่ะอันนี้มีเพื่อนๆมาสมัครต่อผม อืมสิบคนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ แปะลิงก์มาให้ ที่ผมเคยได้จากเพื่อน อ่าสองปีแล้วนะได้สองพันคะแนนนะครับจะเป็นประมาณนี้นะ ตอนนั้นก็ไม่ได้ เราก็สะสมไปเรื่อยนะแต่ว่ามันมันยังมีให้แลกก็ถือว่าโอเคนะครับ มาดูของที่ต่ำที่สุดแล้วกันนะ ของที่ไม่ใช่ต่ำที่สุดอ่าใช้คะแนนที่น้อยที่สุดแล้วกันนะครับ เนี่ยก็ สองพันเก้าร้อย คะแนนนะครับ กาต้มน้ำ อืมก็ยังประมาณนี้ขึ้นทุกคน เอ่อเป็นคูปองอะไรวะเนี่ย อ่ะเตาปิ้งนะครับเตาย่างบาร์บีคิวนะครับ สี่พันเก้าร้อยคะแนน แล้วก็ Sizzler e-voucher นะครับ สองพัน คะแนน อันนี้เป็นมูลค่าสอง อ่าสองร้อยบาทนะครับ ก็เฉลี่ยก็คือ สิบ คะแนนเท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับ อืม ก็จะประมาณนี้ อันนี้ร่ม ร่มนี่น่าจะราคา สองร้อยกว่านะ สองร้อยหกสิบ หรือ สามร้อยนะครับ อืมก็ประมาณนี้ อ่ะ โอเค ก็มาอัปเดต อ่า แค่นี้แล้วกันนะครับ มันยังสามารถแลกได้อยู่นะครับ ซึ่งผมก็เข้าใจผิดนะว่ามัน มันไม่มีร้านค้าให้ตรงนี้ แต่ว่ามันมีคลิกข้างล่างตรงนี้นะครับ อืม แล้วก็สามารถคลิกเข้ามาช็อปได้นะ อ่ะ โอเค สำหรับใครที่เล่นอยู่ก็ อ่า แลกได้อะไรกันบ้างนะครับ ก็มาคอมเมนต์กันหน่อย เดี๋ยวผมได้ของ เดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีนึงแล้วกันนะครับ โอเค ในส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ